ป้า ป้ามาทำอะไรเนี่ยที่เนี่ย
จ๋า
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็มานั่งทานอะไรอะเจ๊
เออเรามาทำอะไร
อืม
พี่พจน์เขาเรียกน้องอามคนเดียวแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ ตัวคุณน่ะ
ทำไมคะ
คุณน่ะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
คุณมาหาแฟนไม่ใช่เหรอ
เอ้า
แต่ละคนพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนนนี่ก็หมั่นไส้เลยอ่ะ
เออ เออ
แต่เพื่อนตำรวจเยอะเลย
คุณมาทำอะไรที่นี่ หืมทำไมคุณไม่อยู่กับ อาจารย์หมอล่ะ
เออ
อยู่กันก็ทะเลาะกันใช่ไหมอาจารย์หมออ่ะ
เออมาแต่งเรื่องบ้านเราอย่างนี้นะ
เออ
ตำรวจเขารู้ดีกันหมดเลยก็ถือปืนสายเราดูกันเลย
ตำรวจเขาเป็นอะไรกับคุณล่ะ
เฮ้ยเขาฟังกันสิเพื่อนพี่โนด
เออนี่ที่นี่ก็มีนี่นี่นี่เนี่ยเพื่อนพี่โนดนั่งอยู่เนี่ยเนี่ยสองคนเนี่ยเพื่อนพี่โนดเนี่ย
อยากคุณจะเอาตีนขึ้นทำไมอ่ะ
อย่างนี้
เออ
เออ
แล้วเท้าลง
คุณทำอะไร
ไม่สอนกูนะกูจะคุยกับตำรวจ
อืม
ผมไม่เห็นคุณเป็นตำรวจนี่
อยู่กับหลานไม่ได้เลยมันเป็นยังไง
เฮ้ยบ้าแล้วศักดินรัตดาวาสนาดานายมาโนด
อืม มันเป็นยังไงอยู่กับหลานมันเป็นยังไง
โอ้ยพูดไม่ดีเลยเจ๊
เออทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร
พูดจาหยาบคายนะพระสงฆ์ก็พูดกับเราอย่างนี้เลย
เจ๊นั่นแหละพูดจาหยาบคาย
เนอะ
เออมึงโทษกูไปเลยนะกูเป็นพยาบาลนะอาชีพทำงาน
เออ
เป็นพยาบาลแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะเจ๊
พระสงฆ์ชมเลยดีดี เฮ้ยแล้วมึงเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ
อืม อ้าวอ้าว
มันเกี่ยวดิ
ไม่พูดกับหลานเพราะๆบ้างสิทำไมต้องกูมึงอ่ะ
ปากพูดนี่ไม่อยู่สุขเลยนะโอ้ยมึงหยาบคายกับเราก่อน
เออเราเราลูกสมัยพ่อขุนรามเหรอ
โอ้ยอย่ามาสอนเรานะ
เออ
ตำรวจฟังกันเยอะเลยนะรัตนาใครมาพูดอย่างนี้กับเธอนะ
ไม่ใช่คุณเป็นนางพยาบาล ไม่แค่คนเป็นนางพยาบาลเขาพูดจาเพราะๆไม่ใช่เหรอ
ปืนไม่ดูเลย เฮ้ยเราพ่อกันอยู่แล้วละบ้านเราอ่ะ
อ้าวเอาบ้านเฉพาะบ้านคุณบ้านเดียว
เฮ้ยอย่ามาพูด
แล้วที่อื่นคุณพูดไม่ได้เรื่องว่างั้น
คุณไม่สนไม่ต้องมาทำสัญญกรรมปากให้กับบ้านใครแล้วนะ
ไม่เกี่ยวฉันฉันปากฉันสวยอยู่แล้วฉันไม่ทำศัลยกรรมหรอก
แล้วทองเนี่ย แล้วทองอ่ะคุณก็ไปขโมยของเขามา
อืม
เฮ้ยปากพูดอย่างนี้เนี่ยจะคุยกับตำรวจหมดเลยพี่โนด
เนี่ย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 
พี่ชายเรานะ
นี่ เอฟ ซี ดูนี่ เมื่อวานนี้ไปขโมยทองเข้ามาเนี่ยตั้งหลายเส้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยดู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 
อีปากพูดอย่างนี้นะ
อืมอืมอืม จับเอออย่าสับอย่าสับเออ
แล้ว
บ้านตระกูลดีนะ
เออเออมีมี
เออ
ตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
มีคนไม่ให้สับด้วย
แขนผมเกือบขาดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ศักดินรัตดาวาสนาดานาย
มีมีคนห้ามด้วย
เออ
มาโนดเดี๋ยวเฮอถือปืนกันเต็มเลย
อืม
เมื่อกี้แขนป้าเกือบขาดแล้วอ่ะ
โอ้ยเราไม่ได้
เออ
ดีนะจับทันอ่ะ
ไปดึง มึงก็สัญญกรรมปากอย่างนี้นะ
อืม
กูจับมืออะไรกูรู้หมดนะ เฮ้ยกูเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงนะพระสงฆ์คุยกับตำรวจเยอะเลย
ก็เมื่อกี้แขนผมเกือบขาดอ่ะ
เมื่อกี้จะทิ้งไว้ให้เขาไง ไม่กล้าทิ้งไว้รถแต่กลัวกลัว
มึงก็พูดอย่างนี้
เฟิร์นเรียกวีให้หน่อยดิ
คนนู้นเอาไม่อยู่
มึงพูดอย่างนี้ให้ตาย
เรียกไอวีให้หน่อย
กลัวเอาไม่อยู่
ไปเลย
ดีนะจับทันอ่ะ
ฮะ
พี่โนดคุยกับเราเยอะเลยตำรวจหลายคนเลย
พี่อาร์มขึ้นไปข้างบน
อืม
พัฒนาเย็นๆนะ
ครับ อะไรพี่เรา
ใครพูดยังไงเยอะ เอาปืนให้ดูเลย
ทำไมล่ะป้าทำไมป้า
เดี๋ยว
ทำไมถึงไปขโมยทองผม
ทำไมป้าต้องกิ้ว
มีภารกิจให้
มา
เจ๊มันปากอยู่คนเดียว
ทำมีมอไซค์ใช่ไหม
เดี๋ยวต้อง
เนี่ยพูดกับเราไม่ดีเลย
ต้องพาน้อง
ไหนไป
มอไซค์ใครอ่ะ
อามขึ้น
ขโมยทองเขามา
มาไงอ่ะ
ไปแล้ว
อามขึ้นข้างบนใช่ไหมลูกอ่าน้องอามขึ้นข้างบนเลยพี่พศเรียกแล้ว
เอารถใหญ่มาเหรอ
ครับ
เออคุณรัตนาห่อเลยรอตรงนี้นะคะ
จะให้ไปเอาของแล้วไปส่งให้หน่อยอ่ะคุณไอ้นั่นน่ะ
โอ้ยไม่ต้องมาเปลี่ยน
เจ๊ใหญ่
รถพังอ่ะ
นามสกุลเราอย่างนี้
อยู่นี่
เออเอา
ละ พี่น้องเราเยอะเลยนะ
น้องน้องไปแล้วได้เวลาแล้วนะคะ
เอารถใหญ่มาไปส่ง
คุยกับตำรวจเยอะเลย
พี่พศเรียกแล้วเหลือคุณคนเดียวนี่แหละ
บางนาบ้านพี่
เหลือคุณคนเดียวนี่แหละ
เอองั้น ไปแล้วก็ไปเอาซองมาสามสิบซองมันจะเป็นซอง
นะคุณ
เดี๋ยวไปด้วยกันดีกว่าแต่ว่าขากลับมึงกลับเองนะ
ของคุณ
แต่ว่า ขากลับมึงก็เอามาส่งต้องเอามาส่งให้พี่น้ำเดี๋ยวถามพี่น้ำก่อนน่าจะมาส่งที่นี่
อืม
ไม่ใช่คือเราเราเราไปเอาที่ไหน
ไปเอาที่บางนาไปเอาที่แบริ่ง มันจะเป็นซองกันน้ำซองกันน้ำเงี้ย
ลัง
ไม่ไม่ถึงลังสามสิบซองพี่อม
หลานไปแล้วจะเถียงกับใครจะเถียงกับใคร
ผมไปเองก็ได้
แล้วมีเข้าบ้านมึงไง
คุณรัตนา
ที่เรากุญแจ
คุณรัตนา
อะไรเจ๊
ไม่มีกุญแจ
หลานขึ้นไปแล้วคุณจะเถียงกับใครอะไรนี่คุณอยู่คนเดียวด้วย
เนี่ย
โอ้เราไม่เคยเถียงกับใครปากง่ายๆอย่างนั้นนะ
เพราะว่าพี่เสียต้องไปส่งป้ารัตนา
เนอะเออ
ที่บ้าน
กับ
อืม
ตำรวจพูดกันเยอะเลย
เฟิร์น ไอเฟิร์นไปด้วยไม่งั้นไอดอนไปด้วยเอาไปเป็นเพื่อนมึงอะ
เพื่อนพี่โนดเพื่อนพี่ดนัยเพื่อนพี่ศักนิน
แล้วกลับมา
อืม
มาพูดให้ฟังใครไร้กาจ
ไปส่งกูต้องไปเอาซองกันน้ำเนี่ยเห็นไหมอุ้ยแต่ละแต่พี่อยากไปกับมึงนะเสียแต่กูต้องไปเอาซองกันน้ำเนี่ย
ต่อ ต่อคุณรัตนาผม รู้ตัวกันนะผมมีปืนนะ
ว่างเปล่า
อืม
ว่างเปล่า
ตำรวจพูดกันทั้งนั้นเลย
ว่างนั่งรถไปเป็นเพื่อนพี่เสียไปนครปฐมนี่เองแล้วก็กลับมา
อืม
เนี่ยมองมองมองด้วยสายตา หรือว่าไปเอาซองกันน้ำก็ได้นะไปเอาซองกันน้ำก็ได้นะ
แล้วอยู่คนเดียวโดนแน่ๆเลย
มึงก็ไปกับพี่เพราะพี่จะลงบ้านเลยแล้วมึงก็กลับมาพร้อมกับซองกันน้ำแล้วเอามาส่งให้พี่น้ำแค่นั้นแหละจบ
อืม คุณรัตนา คุณอยู่คนเดียว
คุณอย่ามาพูดเลยนะตระกูลบ้านฉันนะนะ
ตอนไหน
แป๊บหนึ่งนี่แหละเดี๋ยว
เออโดนยำ
ตำรวจน่ะ
ถ่ายของ
แน่
ก็มา
ก็ไปเลย
โดน
แอบมองกันเยอะ
เธอโดนยำแน่วันเนี้ย
หรือว่ายังไม่เสร็จไปแอบไปตอนนี้ก็
ยำคุณนั่นแหละ
เออโดน
พูดจาอย่างนี้ไม่
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
โดนยำแน่วันเนี้ย
เรียบร้อย พระดูแลฉันอยู่แล้ว
ไปรถผมได้ไหม
เหรอ อยู่ไหนอะพระอยู่ไหนอะ
ก็ไปรถมึงไงก็มึงเอารถใหญ่ไปไม่ใช่เหรอก็ไปรถ
เออพระสงฆ์ก็เขารู้ตัวดีกันหมด
นะ
มึงแหละ
ป้าถามจริงๆป้า ป้าถามป้าตรงๆเลยแบบเปิดอกเลย
นึกว่ามอไซค์มาตอนแรกอ่ะ
ไม่ต้องมาถาม
ว่าป้ามีอะไรหรือเปล่า
แค่แวะไปเอาแป๊บเดียว
โอ้โหมันแป๊บอยู่
ป้ามีอะไรกับพระไหมหรือยังไง
เฮ้ย
แป๊บอยู่แบริ่งนี่เอง
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะ
ไม่รู้
บ้านเราตระกูลดีกันทุกคนเลยนะพี่โนดเป็นตำรวจโอ้โหพี่ชายพี่สาว
ตระกูลหอเลยเหรอ
นี่แหละสันเรื่องนี้เนี่ยพระกษัตริย์
ตระกูลอะไรอะ
ไม่ต้องมาถาม
เอาคุณคุณอยู่ตระกูลอะไรอะ
เฮ้ย ถามอย่างนี้นะ
ก็แปลว่าคุณไม่มีชาติตระกูลดิถ้าปากแบบเนี้ย
ก็ปากอย่างนี้เนี่ยมาถามอย่างเงี้ย
อ้าว
ตำรวจพูดกันเยอะเลยนะสับเลยนะ
เออตำรวจอีกแล้วตำรวจอีกแล้ว
พี่ปุ๊
เฮ้ยเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
เดี๋ยวเสียต้องขับรถไปส่งน้องอามแล้วก็ป้า
มานั่งที่บ้านกันเต็มเลย
ไอ้บ้านคุณตั้งตั้งบ่อนเหรอ
รัตนาแล้วก็พี่ยาย่าที่นครปฐมนะเพราะว่าหมอปลาเขา
ไม่ต้องมาถาม
ไม่ได้มารับเขาต้องส่งแล้วก็ให้มึงเบิกค่าน้ำมันไปเนาะ
ฮะ บ้านคุณตั้งบ่อนเหรอ โอ้โหทำท่าอะทำท่าอะไรอะเรียกท่าอะไรเมื่อกี้
โอเคโอเค
ตระกูลบ้านฉันน่ะใหญ่โตนะ
เหรออ่ะแล้วแล้วคุณมาอยู่บ้านหมอปลาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเราแต่งงานแล้วนะพระสงฆ์เขารู้เรื่องหมด
อ้าวแล้วแล้วบอกคุณไม่มีผัว
เฮ้ยอย่ามาพูดนะ
เอ้ยยังไงเนี่ย
เพื่อนมนุษย์เราก็เยอะ
เออคุณบอกคุณคุณเป็นสาวบริสุทธิ์คุณยังไม่มีผัวเลย
ไม่ใช่คนที่เฮียอย่างคุณ คุณมาคิดอย่างนี้หรอกนะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เออแล้วคุณบอกคุณคุณแต่งงานมาแล้วคุณเอาไงแน่เนี่ยคุณ
โอ้ยไม่ต้องมาถามฉันนะเรื่องส่วนตัวของฉันนะมาถามทำไมล่ะ
ฉันอยู่ทะเบียนราษฎร์ ฉันอยู่ฝ่ายปกครองที่ดูแลพวกพวกคุณอยู่
พี่ชายฉันพูดทุกคนเลยนะ
เออ
ถือปืนในตัวกันหมดเลย
โอ้โหนักเลงเหมือนกันนะเราเนี่ย
บ้านฉันนะไม่ต้องมาว่ากันอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็พูดด้วยนะ
อืม พูดคนเดียวก็พูดได้ด่าตัวเองก็ด่าได้เนอะเก่งอ่ะ
นี่แหละดูพูดดูปากนี่นะ
จริงๆอ่ะคุณอัจฉริยะมากเลยที่คุยคนเดียวก็ได้นะ
โอ้ยมานั่งบ้าบ้านเรา
ด่าคนเดียวก็ได้นะเออคุณนี่ โอ้โหนับถือจริงๆเลยอ่ะไปเรียนที่ไหนมาเนี่ยวิชาเนี่ย นะ
สับๆเลย
เออ
อยู่บ้านอยู่กับใครนะป้ารัตนา
ฮะ
บ้านอยู่กับใครบ้างครับ
ชีวิตบ้านเราหลายคนค่ะ
ครับมีใครบ้างครับ
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
สถานคุณแม่สะอิ่ง
ครับ
อืม
แล้วก็มีใครครับ
ศักนินลัดดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
เป๊ะ
เดี๋ยวกำลังตามมาก็สายเมนสายไฟสายดินสายยางอะไรเงี้ยตามมา
นั่นแหละครอบครัวเขาค่ะ
เออเหรอ
ชอบชอบหน้าครอบครัว
ฟังรู้ด้วย
รู้นะ รู้
บ้านเรานะไม่เคยไปด่าว่าใครเลยอ่ะ
เอาเหรอจริงอ่ะ
พระพระสงฆ์เขารู้
เหรอ
เขาทำพิธีมิสาให้เลยนะ
โอ้โห ฟังผิดไปแล้วเปล่าวะเนี่ย
ไม่ผิดหรอกนะ
เหรอ ไม่เคยด่าว่าใครเลย
ตระกูลบ้านฉัน รู้ตัวดีนะที่ไปเปรียบเทียบกับใครอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
แต่แปลกนะได้ข่าวว่าอยู่บ้านหมอปลานี่ปล่อยไม่ได้เลยอ่ะไม่เคยด่าว่าใครเลยนะแต่ปล่อยไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยมามาพูดเธอนะรู้ชีวิตจริงกันหมดนะ
เออ ปล่อยไม่ได้เลยปล่อยเพ่นพ่านไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องอย่างนี้หรอก พระรู้เรื่องทุกอย่างเลยบอกรัตนาใจเย็นๆมันพูดไปนั่นก็อัตโนมัติในบ้านเรา
เหรอนี่บอกตัวเองหรือเปล่าว่าใจเย็นๆเนี่ยบอกตัวเองใช่ไหม
เฮ้ยพระสงฆ์ก็คุยกับเราหมด
เออ
ไม่พูดแล้ว
อ่ะจริงป่ะเงียบนะห้ามพูดนะ
เออกับมึงกูไม่พูดหรอก
เออ เออเงียบเลยเงียบเลย
บ้านเรานะ
อืม
นี่พูดนะ
อ้าวเงียบสิเงียบพูดอะไร
พี่น้องกูไม่ได้พูดกับมึง
โอ้โห
โอ้ย
ปากบอกก็เงียบเงียบ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์ก็รู้เรื่องหมดเลยก็บอกไง
เออ อืม
รัตนาพูดคำนี้ออกไปนะผมโอยพระพร
น้องน้องน้อง
และเสกให้แล้ว
น้องน้องบ้านหมอปลามีอยู่คนหนึ่งนะด่าเก่งด่าเก่งนะปากก็จัดด้วย
นี่แหละมันแต่งเรื่องนะ
นะใส่เสื้อสีน้ำตาลนะ
ด่าว่าคนอื่นมันก็
นะงั้นเดี๋ยวที่เนี่ยมันไม่มีอะไรละเดี๋ยวพี่ออกไปเอาไอ้นั้นส่ง
พระก็ซับต่ำเลย
ซองกันน้ำก่อนนะ
นี่เธอบอกว่าเธอยังเงียบเธอมาพูดตอบฉันทำไมฉันกำลังคุยกับน้องเขาอยู่
แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เสียไป
แล้วมึงไม่เงียบล่ะ
คุณ ฉันคุยกับน้องฉันไม่เกี่ยวกับเธอ
ไม่เอาไปส่งที่ไหนที่นี่ปะ
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาพูดกับตำรวจเยอะเลย
น้องน้องน้องก็ใส่เสื้อ
พี่สาว
ฮะ
สีน้ำตาลนะนะปากก็จัดนะด่าก็เก่งนะ
เออนั่นแหละเอามาส่ง
กิน
เนี่ย
ที่ไหน
ก็เก่ง
แต่งเรื่องนะบ้านฉันร่ำรวยค่ะ
นะ
ที่ไหนนะ
ขายของเต็มบ้านเลย
ถ่ายก็เหม็น ฉี่ก็เรี่ยราดโอ้โห
ไม่เคยไปนั่งด่าว่าใครเลยไม่เคยนินทาใครเลย
อ๋อโลตัสคอนโดมึงอะนะ
เรารู้ตระกูลบ้านเราดีเลยนะ
โอ เคไม่ไม่ก็จะไปเอาตอนนี้ไงกลับมาเอามาส่งที่นี่นี่ทันอยู่ไหม
กินอย่างเดียวนะงานการก็ไม่ทำเลยนะขี้เกียจด้วย เอาแต่กินอย่างเดียวคนใส่เสื้อสีน้ำตาลอ่ะนะพอพอพอรู้จัก
เออเดี๋ยวถ้าถ้าทันที่นี่ก็ทันที่นี่ถ้าไม่ทัน
มันแต่งเรื่อง
ไหมลูก
ก็เดี๋ยวไปส่งที่เจม
ไปเถอะนะกูเป็นพยาบาลที่เหมาะสมนะพระสงฆ์
แล้วก็
สอนเราหลายเรื่องเลย
อะไรอีกวะเออ
ฉันไม่ได้คุยกับเธอ
ฉันก็ไม่ได้คุยกับเธอ
เอกสารเตรียมไว้ให้แล้ว
มันมันจะมาจี้มาเจอใส่หน้าฉันทำไม
ให้ชาวบ้านรู้เรื่องกันเลย
โอเค มึงมึงยุ่งอยู่บ้านมึงลงมาเอาเลย
เสร็จแน่วันเนี้ยปล่อยให้อยู่คนเนี้ยคนเดียวเสร็จแน่ๆวันเนี้ยเฮ้ยหนุ่มๆเยอะด้วยโถ บอกมาทำธุระทำธุระอุ้ยจะมาหาผู้ชายหาผู้ชาย
เอาที่ซีล็อกมาให้หน่อย
แต่งเรื่อง
อืม นิสัยไม่ดี
พระสงฆ์ก็รู้ตัวมนุษย์ทุกคนใครเป็นยังไง
บัตรไอ้ป่ามคืนไปยัง